The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น 7 บาปทั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย เราก็ อ้าวลืมคลิก content <laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็คลิปในวันนี้เลย ผมก็จะไปจัดอันดับตัวละครทั้ง 7 ตัวละครละกันนะครับ ที่อยู่ในตำแหน่ง damage ของทีมที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้ ก่อนที่บันนรกจะเข้านะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะมีตัวอะไรบ้าง อันนี้คือผมจัดตามความรู้สึกที่ผมเคยเจอแล้วก็เคยเล่นมานะ คนไหนที่แบบอาจจะว่าตัวนั้นดีกว่า ตัวนั้นดีกว่า ตัวนู้นดีกว่า ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแล้วกันนะฮะ
Okay.
โอเค ไปทุกคน เราก็ไปดูตัวละครตัวแรกกันดีกว่านะ กับตัวละครอันดับที่ 7 นี่ตัวที่ 7 ก็เป็นน้องเมอร์ลินโลลี่ของเรานะ ซึ่งตัวน้องเนี่ยเป็น all damage ที่ถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับ จาก skill 1ที่จะเพิ่มความแรงตามอัตราทนทานของอีกฝ่าย ถ้ายิ่งอีกฝ่ายมีอัตราทนทานเยอะอย่างเช่นโดรฟ้า skill เนี้ยก็จะยิงเป้าหมายหรือว่าโดรฟ้าได้แรงมากขึ้นนะฮะตามอัตราทนทานที่เพิ่มขึ้นนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยของเมอร์ลินตัวนี้นะครับ นอกจากจะเป็น damage แล้ว ยังเป็นตัวที่ใบ้ heal อีกฝ่ายได้ด้วย ก็คือ skill 2นี้เลยเอฟเฟกนี้นะฮะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดเชื้อเป็นเวลา1 turn ที่ขั้นแรกนะครับ ส่วนขั้น3เนี่ยจะดีหน่อยตรง2 turn นะฮะ อีกฝ่ายจะไม่สามารถ heal เลือดได้หรือว่าทำอะไรได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ตัด heal ได้ดีมากๆนะ แต่ก็ยังถือว่าเอฟเฟกนี้ยังพอลบได้อยู่นะครับ ถ้าเจอคิงฟ้าหรือว่าลิเลียฟ้า แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะ ตัวของเมอร์ลินเนี่ยไม่ใช่ว่ามี skill ที่ดีนะครับ แต่ว่าตัวของเมอร์ลินจะเป็น passive ที่ดีกว่า ตัวน้องจะโดน damage ไม่เกิน 40% ของ max เลือดของตัวน้องนะฮะ เมื่อโดน skill นะ คนไหนที่ดู PP ผมอะไอคลิปป๋าที่เอาป๋าไปตีกับน้องเมอร์ลินอะเห็นไหมว่าผมใช้ ulti ป๋านี่คือ ulti level max เลยนะครับ6เลยนะ แล้วก็2ฮิตด้วย ตีดอกแรกเนี่ยคือ 74,000นะฮะ คือไม่เกิน 74,000แน่นอนนะครับ ตัวน้องเมอร์ลินจะหักลบเปอร์เซ็นต์ที่เกิน 40%นั้นทิ้งไปเลย ก็จะคำนวณแค่ 40%ที่ได้รับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าน้องเมอร์ลินมีเลือดเยอะ จะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตีนะฮะไม่ว่าจะเป็น crit damage นะครับ critical โจมตีต่อ 4% ของ max เลือดของตัวนางที่เหลืออยู่ แล้วก็จะเพิ่มได้สูงสุดเลยอยู่ที่ 25% นะครับถ้าเลือดเต็มนะ ก็เป็นอีกตัวนะครับที่เป็นสาย damage ช่วงแรกๆที่ออกมาใหม่เนี่ยใครเจอเมอร์ลินเนี่ยสู้ยากมากๆนะครับตัวน้องนี่มีทั้งความถึกโจมตีแรงมาก แล้วก็เป็นตัว face ด้วย ซึ่งในปัจจุบันถึงตัวนางจะมีบทบาทที่ลดลงนะครับแต่ว่าความเก่งของนางก็ยังถือว่ามีอยู่แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตอนแรกแล้ว โอเคนี่ก็เป็นตัวแรกนะฮะเมอร์ลินอันดับที่6เอมิเลียนะฮะตัวนี้เลยก็เป็นตัวละคร Re:Zero ที่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัว limited แล้วหายากมากตัวของน้องเนี่ยนอกจากจะเป็น damage ที่แบบค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับจาก ulti จะเหมือนกับ ulti ของ Lost Vein เป๊ะๆเลยนะฮะทั้ง skill แล้วก็เอฟเฟกต์ถ้ายิ่งการ skill ของนางบนมือมีเยอะจะเพิ่ม 60% ต่อ1ใบนะแล้วก็จะตีเป็นธาตุที่ได้เปรียบเสมอหรือว่าชนะธาตุเสมอนะฮะเป็น ulti เป้าหมู่ที่ถือว่าแรงที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวนางไม่ใช่สาย damage ที่แบบเวอร์วังที่ตีไปปุ๊บตายเลยอย่าง Assault Mode หรือว่าเป็นป่าฟ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวนางจะเป็นสาย damage ที่ถือว่ามี debuff skill นี้เลยนะครับแช่แข็งเนี่ยคือตีไปเลยอีกฝ่ายจะมีโล่หรือเปล่าเราไม่สนนะฮะเราแช่แข็งไปได้เลยในขั้นแรกแต่ว่าพอขั้น2เนี่ยต้องทำ damage ก่อนนะครับถ้าทำ damage ไม่เข้าจะแช่แข็งไม่ได้นะอันนี้เป็นข้อควรระวังด้วยนะครับคนไหนที่จะเล่นน้องเอมิเลีย ถ้าไม่มั่นใจว่าตีเข้าทะลุโล่ก็ใช้ skill ขั้นแรกไปก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีของตัวนางก็คือนี่เลย passive มันทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเฮ้ยเราจะโจมตีตัวนาง2ครั้งดีไหม ถ้าโจมตี skill หมู่มาครบ2ครั้งเมื่อไหร่ตัวนางจะลบ debuff ทั้งหมดในทีมออกเลยนะครับแล้วก็จะแช่แข็งตัวนั้นที่ตีมาด้วย2 turn นะฮะยาวมาก ถือว่าเป็น skill แช่แข็งที่เยอะมากนะครับความนานของ turn เนี่ยคือเปรียบเสมือนขั้น3ของ skill 1เลยนะ2 turn ด้วยกันนะฮะยาวมากนะแล้วก็เป็นตัวที่เล่นกับทีมของเมอร์ลินโลลิได้นะครับเป็นสาย damage 2ตัวก็ได้ตัว sup ก็เป็นน้องแรมนะก็เพิ่มตัดสายไม่ระบุนะครับตัวนางเป็นสายไม่ระบุนี่นะฮะก็เป็นสายไร้เผ่านั่นแหละ บอกเลยว่าน้องเอมิเลียนางเอกของเรานี่ค่อนข้างเก่งนะฮะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของน้องเอมิเลียเนี่ยตัวน้องเป็นตัวละครที่ไม่ถึกคือเปราะมากนะครับตีไปไม่กี่ทีก็ตายนะฮะยืนสนามไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ก็แนะนำว่าคนไหนที่จะเล่นตัวนางเนี่ยต้องเปิดก่อนคือแช่แข็ง damage อีกฝ่ายได้อะอย่างเช่นเจอเมอร์ลินอย่างเงี้ยถ้าเมอร์ลินเปิดก่อนน่ะบอกเลยว่าน้องเอมิเลียนี่ตัวแตกแน่นอนแต่ว่าถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยมันจะแบบแช่แข็งเมอร์ลินได้ไงมันก็เป็นข้อดีนะครับถ้าเปิดก่อนนะ แต่ว่าคนไหนที่ ulti ยังไม่ max หรือว่า ulti เกิน4ขึ้นไปแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นนะฮะไปเล่นตัวอื่นดีกว่าเพราะว่า damage หนึ่งเดียวของตัวนางก็คือ ulti นะครับก็เป็นตัวตำแหน่ง damage ที่ถือว่าไม่ใช่ตัว damage จ๋าแต่ว่าเป็น damage กึ่ง debuff ที่ค่อนข้างจะ play safe ในหลายๆทีมที่เจออันดับที่5เมลิโอดัสลอสเวน นี่ก็คือหนึ่งใน meta เก่าที่ถือว่าตอนนี้ยังเล่นได้อยู่เป็นตัว damage ที่พลิกเกมได้เลยเพราะว่า ulti เนี่ยก็เหมือนกับตัวเอมิเลียตัวเมื่อกี้นะครับก็คือเป็น ulti ที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้ ซึ่งจุดเด่นของตัว Lost Vein เลยนะครับที่ไม่ใช่ skill แต่ว่าเป็น passive เมื่ออีกฝ่ายโจมตีติด critical เมื่อไหร่ แล้วถ้า Lost Vein โดน damage เนี่ย จะเพิ่มแรงการ์ดทุกใบบนมือที่เป็น Lost Vein นะครับ จะเพิ่มหมดเลย skill 1 skill 2เพิ่มหมดเลยนะฮะ แล้วถ้ายิ่ง skill 2เป็นขั้น 2 ขึ้นไปเนี่ย ตัวของ Lost Vein จะเพิ่มเกณฑ์ ulti ได้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ใช้ ulti ได้ง่าย แล้วก็ใช้ ulti ได้เร็วด้วย ความแรงของ Lost Vein มันจะแรงกว่าตัวเอมิเลียตัวเมื่อกี้ เนื่องจากว่าตัว Lost Vein เนี่ยมีอัตรา critical ที่สูงมากนะครับถึง 83%เลยนะฮะถ้าอัพเต็มนะ อันนี้ผมแบบอัพค่อนข้างเต็มแล้วนะครับก็อยู่ที่ 83%ถือว่าเยอะมากเกิน 80 ส่วน damage critical เนี่ยก็อยู่ที่ 200 กว่าเลยนะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีอัตรา critical แล้วก็ crit damage ที่แรงมากๆ บอกเลยว่าตัวนี้ไปได้ทุก meta จริงๆ แต่พอ meta บันนรกเข้ามาในอนาคตเนี่ย ตัวของ Lost Vein ก็อาจจะลดบทบาทลงไปนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบ burst damage ตายแบบง่ายๆอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าบันนี่ก็มี skill healing ตัวเองได้ มันก็เป็นตัวที่โอเคนะครับ Lost Vein ตัวนี้ใน patch นี้ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่เก่งอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่พลิกเกมได้ ถ้าลงมาตัวสุดท้ายเนี่ยผมเคยโดนมาแล้วนะฮะ อีกฝ่ายนี่คือโอ้โหการ์ดมันจะเยอะไปไหนอะครับ แล้ว damage ผมไม่มีไงไม่ขึ้น turn ต่อไปอีกฝ่าย burst ulti มาหายทั้งทีมเลยนะครับแรงมาก คนไหนที่เจอ Lost Vein เนี่ยแนะนำว่าอย่าให้ Lost Vein ใช้ ulti เด็ดขาดนะครับ อย่างนั้นทีมแตกแน่นอน โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอันดับที่5 Lost Vein นะ อันดับที่4เคียวแดง นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละคร limited ที่ถือว่าเป็นตัวที่หายากมากๆแล้ว คือมันหาไม่ได้แล้ว คนไหนที่มีก็ถือว่าโชคดีไป ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสาย damage เผาไหม้ที่ถือว่าเกมนี้ไม่มีสายเผาไหม้ตัวไหนที่ดีไปกว่าเคียวอีกแล้วนะครับในเกมนี้ เนื่องจากว่าเผาไหม้ของตัวเคียวเนี่ยมันไม่ทำให้ทีมเราเจ็บไง ถ้าเป็นตัวของเมลคิวล่าเนี่ยทีมเราจะเจ็บไปด้วยถ้าคนไหนไม่ใช้ skill ใช่ไหมแต่ว่าตัวเคียวเนี่ยคือไม่ใช่นะครับ passive ของเคียวนะฮะ เมื่อเริ่ม turn ของเราจะมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้2 debuff ให้กับเป้าหมายทั้งหมดทุกตัวในทีมนะครับ3 turn แล้วก็จะลด damage ที่สร้างด้วยต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ 5% นะฮะ ก็เป็นตัวที่มีทั้ง debuff มีทั้งความแรงแล้วก็มีทั้งความถึก ส่วนเอฟเฟกต์เผาไหม้ก็จะเพิ่ม damage 10%นะฮะต่อ1เอฟเฟกต์ก็เท่ากับว่าถ้าตัวเคียว debuff ไป2 debuff อีกฝ่ายจะโดน damage เพิ่มเติม 20%เลยนะฮะต่อ2 debuff นะ แล้วก็ถ้ายิ่งแบบ turn ไหลอย่างเงี้ยตัวอีกฝ่ายก็จะโดนแรงมากขึ้น ทีมเราก็จะถึกมากขึ้นด้วย เป็นตัวที่play safe ให้กับทีมได้ดีมาก แล้วก็เป็นสายมนุษย์ด้วย ในอนาคตเนี่ยถ้ามีบานรกเข้ามา ตัวเคียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นกับทีมบานรกได้ ส่วน skill 1แล้วก็ skill 2เนี่ยผมก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เป็น skill ที่ถือว่าแรงมากๆนะครับ ถ้ายิ่งอีกฝ่ายมี debuff เยอะ ความแรงก็จะโดนเยอะนะฮะ ทั้ง2 skill เลยนะ เคียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หาไม่ได้แล้วนะ คนไหนที่มีตอน patch แรก ๆ ก็โชคดีไปนะครับ คนไหนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ก็ถือว่ายังหาไม่ได้นะฮะตอนนี้ นอกจากว่าเขาจะเอาตู้ collab กลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันดับที่ 3 Assault Mode นี่ก็เป็น 1 ตัว damage ที่ถือว่าแรงมากๆของเกมนี้นะครับ ติดอันดับ top 3 เลยของเกมนี้ที่ damage แรงมากๆ passive ของ Assault Mode เนี่ยเป็น passive signature เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสมมติว่า Assault Mode หรือว่าตัวละครที่เป็นแบบเป็นผู้ถือครองบัญญัติ อย่างเช่น 10 บัญญัติ หรือว่าเผ่าอสูรโดน damage ใน turn อีกฝ่ายนะฮะ จะมอบเอฟเฟกเพิ่ม stat ทั้งหมดเลยนะครับ 5%ให้กับตัวเอง ลดตัดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับป้องกันลง แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn อันนี้ก็เป็น buff แล้วก็ debuff ที่จำกัดได้แค่5 stack เท่านั้นนะฮะ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ถือว่าลดเยอะมากๆแล้วนะ5 stack นะ คือถ้าทีมเรายิ่งโดนโจมตีเนี่ย อีกฝ่ายจะอ่อนแอลง ตัวเราจะเก่งมากขึ้น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีอัตราดูดเลือดที่ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ ทั้งอัตราฟื้นฟูแล้วก็อัตราดูดเลือดนะ อีกอย่างตัวของ Assault Mode เนี่ยเป็นตัวละครที่มีอัตราติด critical ที่ง่ายมาก แล้วก็มี damage ที่แรงมากด้วยนะครับจาก skill 1นี่นะครับ ยิ่งอีกฝ่ายมี buff damage จะเพิ่มขึ้น 2 เท่า มันก็จะไป combo กับตัวของโดรฟ้า แต่ว่าคนไหนที่ไม่ได้เล่นทีมของโดรฟ้า ก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้เท่าไหร่นะครับ damage ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ว่า damage ที่จะแรงจริงๆเลยเนี่ยอยู่ที่ skill 2นะฮะ ต่อ1 effect buff บนหัวของตัวเอง ถ้ายิ่งตัวของ Assault Mode มี buff เยอะ อีกฝ่ายก็จะโดนแรงมากขึ้นเยอะ เป็น skill เป้าเดี่ยวที่อยู่อันดับ top 3 ของเกมเลยนะครับ ความแรงนะ แล้วก็ ulti เนี่ย เรื่องของ damage อาจจะไม่ได้แรงเวอร์เหมือนกับตัวอื่น แต่ว่าข้อดีของ ulti เนี้ยคือมันจะเพิ่ม stack ให้กับตัวของ Assault Mode 50%นะฮะ ทุกอย่างนะ ที่เป็นเลือดโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับ จะเพิ่มขึ้น 50%เลย เนี่ยน้องๆ คนไหนบอกว่าหูจานทำไมจานแบบอคติกับ Assault Mode จัง คือส่วนตัวแล้วเนี่ย พี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบ Assault Mode นะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเจอด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราสู้กับทีม Assault Mode เนี่ยมันจะแบบระทึกดีไง เราต้องแบบมีชั้นเชิงในการรวมการ์ดนู่นนี่นั่นนะครับ คือเราไม่สามารถตีมันได้แบบเปิด turn มาตีไปเลยอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยมีสูงมากนะครับ นอกจากว่าการ์ดจะขึ้นดีนะ แต่ว่าข้อดีก็จะมีข้อเสีย ข้อเสียแรกของตัว Assault Mode เนี่ย ตัวมันต้องเล่นกับทีมเฉพาะเท่านั้น อย่างเช่นทีมของเผ่ามารหรือว่าสาย10บัญญัตินะครับ เท่านั้นนะ ทีมอื่นถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่าอาจจะแบบดึงพลังของ Assault Mode ออกมาไม่ได้เยอะ เท่ากับทีมของ10บัญญัติแล้วก็เผ่ามารนะครับ ผู้เล่นใหม่ที่จะปั้นเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งปั้นดีกว่า ถ้าของปั้นไม่เยอะพออย่าเพิ่งปั้นนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มปั้น Assault Mode แล้วเนี่ย ต้องปั้นทุกตัวละครในทีมของ Assault Mode อย่างเช่นโดรฟ้า เดลิเขียว หรือว่าเป็นเอทรอซ่า หรือว่าเป็นเดลิแดงอะไรเงี้ยนะครับ ต้องปั้นทั้งหมดที่เป็น 3 ตัวหลักในแถวหน้า แล้วก็ข้อเสียที่ 2 เลย ที่เคยเล่นแล้วเคยโดนตบมาหรือว่าไปตบเขาเนี่ย ก็คือถ้าเจอเกาเทอร์แดงเมื่อไหร่นะครับ แล้วถ้าการ์ดเกาเทอร์แดงขึ้นดีๆเนี่ย บอกเลยว่า Assault Mode ไม่ได้ตีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะยืนโง่ๆในสนามเลยนะฮะ ต้องระวังด้วย ก็เป็น 2 ข้อเสียละกันนะฮะของตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายพลาดเมื่อไหร่เนี่ย บอกเลยว่า Assault Mode นี่ก็เป็นตัวที่เคาน์เตอร์กลับไปได้คือ อีกฝ่ายแทบจะตายทันทีเลย ถ้าเกิดว่าตี Assault Mode ไม่ตายนะ แล้วถ้าตัวของ Dust Assault Mode มี buff บนหัวเมื่อไหร่เนี่ย อีกฝ่ายนี่บอกเลยว่าตัวแตกนะฮะ ก็เป็นตัวละครอันดับที่ 3 นะครับของสายโจมตีนะ Assault Mode อันดับที่2ซาริเอล นี่ก็ถือว่าเป็นตัวละคร all damage ที่เก่งอันดับต้นๆของเกมได้เลยนะครับตัวนี้ เนื่องจากว่าตัวของซาเรเอลเนี่ยมีอัตราติด critical ที่สูงมากนะครับอยู่ที่ 65% เลย อันนี้คือไม่รวม passive นะ แล้วก็มี damage critical ที่ถือว่าสูงอยู่พอสมควรนะครับ 200% น่ะ อัตราเจาะเกราะก็ถือว่าเยอะนะ เป็นสายโจมตีจ๋าตัวเนี้ยนะฮะ เรื่องของป้องกันเนี่ยก็ต่ำอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ถึก แต่ว่าตัวของน้องจะเน้น damage ที่ถือว่าสูงมาก แล้วก็ข้อดีของตัวซาเรเอลเนี่ยที่ไม่มีตัวไหนที่เหมือนนะครับ ก็คือนี่เลย passive พร คือถ้าตัวของซาเรเอลโจมตีอีกฝ่ายแล้วถ้าเกิด critical นะฮะ จะไม่สนพลังป้องกัน critical ของอีกฝ่ายเลยครึ่งหนึ่งนะครับ 50% นะ เพราะว่าในเกมเนี้ยถ้าเราตีไป damage critical นะฮะ หรือว่า damage อะไรต่างๆเนี่ย มันจะไปหักลบกับไอตัวอัตราทนทาน อัตรา critical ป้องกัน critical ด้วยนะครับ อย่างเช่นอัตราเจาะเกราะเนี่ยถ้าตีไป มันก็จะไปหักลบกับอัตราทนทานของอีกฝ่ายนะฮะ damage critical นะครับ มันก็จะไปหักลบกับอัตราป้องกัน critical ด้วย ตัวเราที่โจมตีไปเนี่ย โอกาส crit damage ที่แบบแรงๆก็จะน้อยลง แต่ว่าถ้าเรามี passive พรนี้แล้ว บอกเลยว่าอีกฝ่ายนี่คือโดน damage เบิ่มๆแน่นอน แล้วก็ passive เมตตาเนี่ย เป็น passive ที่เอาไปใส่ในช่องลิงก์ได้ ใส่ให้ตัว damage อื่นๆได้นะครับ ที่ไม่ใช่ซาเรเอลนะ บอกเลยว่าโคตรดีนะฮะ นอกจาก passive ที่ดีแล้ว skill ก็ดีด้วยนะครับ skill นี้ก็ดีนะ เพิ่มอัตรา critical 3เท่าเนี่ย ยังไงซาเรเอลก็มีโอกาสติด critical ที่สูงอยู่แล้วนะครับ เพิ่มอัตรา crit 3เท่าอีกก็สูงเข้าไปใหญ่ แล้วก็เป็น damage หมู่ด้วย ส่วน skill 2ก็เป็น skill เหมือนกับเมอร์ลินเขียวเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ออกมาก่อนนะ ผมถือว่าเป็นตัวละครที่เป็นสาย critical ที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คนไหนที่จะปั้นเนี่ย ปั้นได้ ผู้เล่นใหม่ก็ปั้นได้ ลงดันก็ได้ลง PP ก็ได้ เป็นตัวที่ปั้นแล้วคุ้มมากนะครับ เราก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเกมนี้ที่ผมคิดว่าไอตัวเนี้ย เป็นตัวละครที่โกงมากๆ คือมันจะโกงไปไหนอ่ะ คือแบบ ทุก meta เลยอ่ะจาน มันเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่า ก็คือตัวนี้เลย จะเป็นใครไปไม่ได้ คนไหนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเป็นใคร ก็คือไอ้นี่เลยนะฮะ ป๋าเฉอะวันของเรานั่นเอง สรรพคุณของป๋าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันมากมายนะครับ มันเก่งเกิน <laughs> เพราะว่าหลายคนที่เจอก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าป๋ามันเก่งจริงนะฮะ มันแบบ meta หลายๆ meta ก็มีป๋าอยู่ทุก meta เลยก็ว่าได้ ป๋าเดวันบอกว่าขอซูเปอร์โนวาเข้าหน้าทีนึงลาการไหมเล่าซาริโอก็ลาก่อยแตกไปดีครับป๋าฟาดนี่ไงเล่านี่ไงอีกทีนึง อีกทีนึงเผลอแผ่นแล็กนาล็อกเนี่ยป๋าก็น่าจะอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้ไปไหน คือแบบมันอยู่ยาวจริงๆอยู่ตั้งแต่ตัวมันออกอะ่ะปัจจุบันก็ยังอยู่ ก็เป็นตัวละครที่แบบเอาเรื่อง OP อันดับที่ 1 ของเราก็ไม่พ้นจริงๆนะครับชายคนนี้เฉอะวันนะโอเคนะครับทุกคนคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะกับ7อันดับตัวละครนะครับเป็นสาย damage ละกันเป็นสาย damage ของทีมตำแหน่ง damage ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับของสาย PVP นี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะคนไหนที่อาจจะว่าเฮ้ยตัวนั้นมันดีดัสมันฟ้ามันดีอ่ะพี่ป่าเขียวมันดีอ่ะพี่ ก็แล้วแต่คนคิดละกันนะฮะแต่โดยรวมแล้วอะนะผมก็คิดว่านี่แหละนี่ก็คือตัวละครทั้ง7ตัวที่ผมเลือกขึ้นมาจากความรู้สึกที่เจอแล้วก็โอกาสรับมือที่ยากนะครับก็นี่แหละนะครับทั้ง7ตัวนี้แหละ โอเคนะครับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้คนไหนที่ดูถึงตอนนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมไปแล้ว